คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยบกพร่อง ซึ่ง SLE เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน บางคนเนี่ยมันจะขึ้นผื่น อยู่ดีๆก็ขึ้นผื่น หรือบางคนเนี่ยโทษทีเดินกลางแดดยิบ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 เนี่ยไม่ไหว หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ตากแดดปุ๊บหน้าแดงหมดเลย หรือบางคนจะปวดข้อนะคะหรือบางคนจะปวดข้อ ถ้าท่านผู้ชมอยู่ในยุคเดียวกับอาจารย์ก็จะรู้จักว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย เขาเป็นโรค SLE ก็คือแพ้ภูมิตัวเอง การแพ้ภูมิตัวเองเราจะชนะได้อย่างไร เราชนะได้ก็ต่อเมื่อเราต้องหาอะไรก็ได้ที่มาเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันเราไม่งงไม่สับสน เพราะว่า SLE ก็คือระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่คือ SLE เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นโรคระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง มีเชื้อราขึ้นตามปาก มีมีผื่นผิวหนังที่ไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็เป็นคนขี้แพ้ มีน้ำมูกไหลน้ำตาไหล หรือไม่ก็โทษทีนะ ปวดตามข้อโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือบางทีประจำเดือนเอ่ยอะไรเอ่ยมาไม่ปกติ หรืออยู่ดีๆก็หน้าบวม เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าไม่มียารักษา โรคเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน มีแต่ยากดระบบภูมิคุ้มกัน ก็คือกลุ่มสเตียรอยด์นั่นเอง กลุ่มสเตียรอยด์ก็จะทำให้ คุมอำนาจ คุมไปเลย คุมคุมคุม พอคุมปุ๊บ ร่างกายเราก็เออ เราไม่รู้สึกแพ้แล้ว แต่มันไปกดให้อาการแพ้เนี่ยน้อยลง เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ คนไข้ก็จะหน้าบวม หลังก็จะเป็นโหนกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดร่างกายก็จะอ่อนแอไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะคนที่เปลี่ยนถ่ายไตแล้ว ก็จะกินยากดภูมิ เขาเรียกว่ายากดภูมิ เพราะฉะนั้นวันนี้สมุนไพรที่ดี และก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ที่เป็นโรค SLE หรือคนไข้ที่เป็นโรค แพ้ต่างๆ ไม่ว่าจะแพ้ภูมิตัวเองอ่าเป็นโรครูมาตอยด์โรคปวดข้อปวดกระดูก หรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคผิวหนัง สมุนไพรก้านตองช่วยได้ค่ะ และมียารักษา แต่ลองหาสมุนไพรช่วยปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันก็จะแข็งแรงค่ะ